ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนต้องการความช่วยเหลือ
เจอโดนโดนโดน
ฮิวฮิวฮิว
กูว่ากวาดแบบไม่แนะนำตัวดีกว่าเพื่อน
please ฮิว
มาดีควาดแบบไม่แนะนำตัวก่อนแล้วกัน ใครบาดเจ็บไหมกูจะเอาเมนเดจให้
เซิร์ฟหน่วงจังอะ ping เท่าไหร่วะ ping 100ไม่มี skill ช่วย ได้อยู่แต่ยืนมอง
อืม กูมีกูมีกูมี โอ้โอ
หนีดีร้อยเฮียเลยนะ
ยืนมองเฉยเลย
ไอ้ตามตามกูตามกู
น้ำน้ำน้ำอร่อย ไก่ย่างพี่เชลลี
แทงตูดตูดบานเลยแทงตูดตูดบานเลย เลือดเต็มแล้วไอ้นางตายกูดิ เฮเลกี้หนี
โอ้ยเวล25แล้วได้สกินละ
โอ้ยโดน โอ้ยโดนสองตีแล้วกูจะตาย
มาแล้ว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 อยู่ไหนอยู่ไหน <laughs> เอาไปดิไปไปดิไป โดนโดนโดน
เฉยไม่โดนหามองหาไม่เจอ มันตามใครมันตามเชลกี้แล้วเชลกี้วิ่งมาหากูทำไม
จะฟันมันทำไมเพื่อนกูตันแล้ว
โยนเลยโยนทิ้ง ใช่ไหมเชลกี้จุกตีโดน
เอ้าทำไมกูเห็น
บังเลย
กูเห็นมันค้างเอากูปิง เพื่อน กูปิงเพื่อน
ใช่แม่งตาย
เพื่อนกูปิงเพื่อนช่วยกูด้วย อืมหลุดเลย
โดนเฮ้ยเหี้ย อยู่ตั้งแต่
ไม่กูเหยียบหัวแม่งแล้วกูโดน เอาเหนื่อยเลย
กูไม่เห็นมึงเหยียบหัว
เมื่อกี้กูเหยียบ
ต้นเล่นไหม
ในคลิปเดี๋ยวมึงไปดูได้เลยว่ากูอยู่บนหัวมึง
ไลฟ์อยู่เหรอหรือยังไง
ไม่กูอัดคลิปกูอัดคลิป
เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จว่าจะไปเล่นวอลเลย์บอลเนี่ยแหละ
ใช่ใช่
กูติดชิบหายเลย
อ่า
ช่วยด้วยกูไม่สามารถหลุดจากวงการวอลเลย์บอลได้แม้ในชีวิตจริงและในเกมช่วยกูด้วย
ไอ้เหี้ย
แม่งชีวิตจริง กูก็เล่นในเกมกูก็เล่นนี่อ่ะชีวิตกู
เอ้ยได้ยินกูเปล่าฮัลโหล
แม่งตีจับ
ได้ยินได้ยินดี
ได้ยินได้ยิน
กูไม่ได้ยินว่ะ
<laughs> เจนี่กูปิง
เฮียแม่งออกจริงไอ้สัส
โอ้ยไม่โดน
เสียงข้างสะใจจัง
เชี่ยแม่งออก
เอาที
วะเฮีย
ย้ายห้องมาเมื่อกี้มันไม่
เชี่ย
มันสะท้อน
พี่จ๋าน้ำไปเถอะ ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ก็สะท้อนอยู่เหมือนเดิม
สะท้อนกูเนี่ยแหละแต่ต้องสามไม่เห็น
อืม
ไม่นะ
กูโอ้ยเหี้ยเดินติดหาพ่อ
โอ้พี่จ๋าพี่จ๋า เป็นโดนฟันนี่โอ้โอ้เชือกแตก
ไม่โดนเครื่องเต็มๆเลยไอ้สัส
มึงดูด้านบนมึงดูไอ้เชลเลสกี้ตัว ไม่เหมือนตัวขับปืนเลย
จุกเก่งอะนะ จุกเก่งอะนะ
เนี่ยแม่ง
พี่บอกไปโดน เนี่ย
ตอบด่ากันนะมึง
จูไปโดน โอ้ยเหนื่อย
เห็นเวนไดเมนชั่นแล้วแบบกูเหนื่อย
จริงกูไม่เถียง
มึงเอาแบบตัวละครที่มี
แล้ว
skin สวย
โอ้ยติด
ๆรู้ก็ได้ ก็มีจะพูดนะ หยางก็ได้ที่มี skin สวยๆหน่อย ตัวที่ไม่มี skin อนิเมะมึงจะเล่นน้ำเหี้ยเลย แล้วไอ้สัตว์ ถึงกูจะรู้ว่ามันตัว
ไม่ทำไม ไม่เอาวิโล
เยอะเลยไอ้สัตว์
ไม่เอาวิโล ทำไมไม่เอาวิโลไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันจะหมดสัญญาแล้ว มันก็จะมีตัวละครอื่นมาแทนแล้วก็มี skin แทน ใครก็ส่งอะไรมา ว่าเจ๋
โอ้ยกูยอมแพ้ไอ้เหี้ยชื่อเด็กเจ็บคอ
ทำ โอ้ยกูจมดินช่วยกูด้วย อ้าวทีมโดดลงมาทำไมอ่ะ
เออไอ้เหี้ยโอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แม่ง triple kill พี่จ๋า เดี๋ยวจ้ะเคลียร์ไป
นี่แม่งดักอ่ะ
เสียงเพลงอยู่ไหนวะ อ๋อเห็นละ
น่ากลัวจังวะ
โอ้ยหัวกู
ไปละ
ไอ้เหี้ยกูจะรีก็ไม่ได้ด้วย
อะไรไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไม่โทรศัพท์แป๊บนึงนะ
ไม่ตกใจ โอ้ตีนมาตีนมาตีนมา
What the fuck ไอ้เหี้ยต้นน้ำมันของมันวะ
ตาย
กูดับเครื่องไม่ได้ด้วยไอ้สัส
ตัวสายเป็นไรอะ เออไอ้เหี้ยมึงยังโดนกูอีกโอ้ปกปอบมึงเลย ไดได ไดได
เอาดิจ้ะ
กูรู้ไหมกูโยนใส่ไอ้เชลเลสกี้อ่ะแล้วแม่งโดนบิลเดอร์มันอยู่ด้านหลัง
โคตรเหี้ย ดีไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยกูเห็นอาหารมาแม่งกำลังตีแม่งกำลังตีแค่เลกกี้มันๆเลย
อืม
ปลาใส่กูแน่ มึงปลามาน่ากำลัง
ไม่ใช่กูปา
ไอ้ที่ตายเหรอ
ยังยังยังกูนั่งเงียบๆเฉย โอ้ย
กูได้ยินมันเสียงว่า
ไปละ
ไปเลย
ปลาใส่กูแน่
อืมตอนนี้มาสู้คนดำเนาะ มาสู้คนดำเนี่ย
Professional
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มัน
คนดำที่แม่งลากไอ้ต่อเข้าป่าเลย
ลากมึงมากกว่ามั้งไอ้เหี้ย
ก็เนี่ยกูมาเล่นเลยเนี่ย
เชี่ยนี่
ไร
เจียไม่ก็ไรละ
เพลงมาแล้ว
มาละ
งับน้ำน้ำ มา โอ้ยโอ้ยเชี่ยยังไปโดนอีกยังไง
เงี้ยว แม่งปลาโดนด้วยนะโคตรแม่น
โอ้ย อ่า
เอาโดนอีกเหี้ยเรียบร้อย
เออ
จะรอดไหมมาดูกัน
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ไม่ได้รอดวะ
แป๊กไม่ตาย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโดนลูกน้อง
ทีนึง แปะ
ชิบหาย เอ้ยชิบหายทางด้าน เออ
เฮ้ยหลบได้เฮ้ย
โอ้ยเฉียด
เงี้ยว โอ้ มันรอดได้ไงวะ
ไม่เพื่อนกูโยนพิซซ่าไว้ตรงนี้เลยอะ
ลืมกดอัดเมื่อกี้ขอโทษครับ
เรามายืนรวมตัวกันพิซซ่าตรงนี้
นายเสียงอะไร
เผื่อมีใครโดนตีก็แดกไปเลยแล้วมึงแดกพิซซ่า
ไงวะ ไปหาตีนกันนะ
เชื่อแม่งอัศวินหาตีนปกติอัศวินต้องปกป้องเมืองอันนี้หาตีน
กูเล่นไอ้นี่ไอเชน
ไอ้เหี้ยอัศวินกูโคตรเถื่อนเลย ปกติอัศวินเขารักสงบแม่งไม่ตีคนอื่นไอ้เหี้ยนี่แม่งวิ่งหาตีน ไม่กล้าตีกูหรอกไม่กล้าตีกูหรอก ไอ้เหี้ยละ
โดน
เออแต่หัวเลยใครยิงวะน่ะ
กู
มีใครต้องการพิซซ่าไหม
อะไรกับไอ้ กระบาลโยกอ่ะ
เชื่อแม่ง
กูไปชนใส่ลูกน้องมันทีนึงพอเลย
หนู ไอ้นี่ หัวจะ
มามามา มาจบคลิปกันดีกว่า
เฮ้ย กินโรดลงไปกินที่ร้าน
มาปิดคลิปกันปิดคลิปแล้วก็เล่นต่อสักพักหนึ่งแล้วก็แยกย้าย ไว้เจอกันใหม่กันในคลิปหน้านะครับ
นี่ต้องมานี่นี่นี่
อย่าเพิ่งโอเค
เดี๋ยวกัน
เลขสองเลขสอง อ่ะทางไหนทางไหน เอาทางไหน
ทางนี้อันนี้
โอเค
นี่
ไว้เจอกันใหม่กันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
ตัวขาวหมดเลยรู้ป่ะ
<laughs>